แลให้แล้วโดดดิ
จับในดง
แล้วแลให้แล้ว ให้แล้วแลให้แล้ว ข้างหลังรออะไร
แลมาหน่อย แลมาหน่อย
ขึ้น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 ดิ
ขึ้นเถอะ
หายแล้วหายแล้ว
หมดหมดหมดเดินเดินดิเดินเดินขยับหน่อยขยับหน่อย
ยัดมันเลยยัดมันเลย
ขยับไปขยับไป
หินหิน
เสียบหลังเสียบหลังเอาหินให้แตกเลย
อย่างเดียว
หินให้แตก
ไม่ต้องฆ่าแล้วเอาหินอย่างเดียว
จริงอ่ะเราไม่ต้องรีบดันเข้าไปเพราะเราตีไม่แตกอยู่แล้วเราเล่นดีกว่ามั้ยยึดเล่นแถวนั้นไม่ดีกว่าหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ เอ็น เอ หมดดงนะนี่
เออ เอ็น เอ หมดดงนะโอเคขยับโซนมาขยับโซนมา
ทำได้แค่เสียวอยู่แล้วอ่ะไม่แตกมันคงไม่แตก
ลองดูลองดูลองดูเนี่ยเนี่ยพัง ซี เอฟ เนี่ยให้หมดเนี่ยแตกอยู่ โอเคแล้วแล้วไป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 เบลอยู่
ค้าหุ่นก่อน
จับหุ่นนี่จับหุ่นไปเลยจับใส่จับหุ่นไปเลย
เบลอยู่ต่อยหน่อย โจจับได้ไหม
เฮ้ยมีคนแทงแล้วเนี่ยแลนส่งให้รูนหน่อย
โอเคโอเคโอเคแล้วแล้วไปไปไปแล้วแล้วแล้ว รีบเลยรีบเลย
ปั๊มแม่งไม่เคยขึ้น
โอ้โหแม่งไรหรอ
ไอเปียกเดโวขาดนะ
เออขาดพอดีเลยโทษ
โอเคโอเคไม่มีแรงจะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอเคหมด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 มามา
เดียนหน่อย
ไปพี่วิทย์ไป
แล้วแล้วแล้วไปไป
จับแล้วจับแล้ว
จับแล้ว
เอกแลนต่อให้
จับแล้ว ข้างหลังรออะไรอ่ะ เล่นโซนเอา บุกไงไม่แตก
เฮียบอสตอนนี้โดนสี่หนึ่งนะบอส
ครับครับ
หน้าบ้านกว้างพี่เล่นมันยังไงก็ลุมเรายาก
เล่นสนุกเอาแล้วกันฮะบุกไงไม่แตกครับไม่เป็นไร ระเบิดระเบิดเอ็มดี
อัดกลุ่มน้อยออลี่อัดเป็นกลุ่มหน่อยครับ
ไปซอซ้ายล่าง
ซ้ายบนหน่อย
โอเค
อัดเป็นกลุ่มครับเล่นเป็นกลุ่ม
บอสคุมแรงให้อยู่
ฆ่าให้หน่อยฆ่าให้หน่อย
เอมแก้แมงเอมแก้แมง
กดยังพีทอ่ะห้าเก้าอ่ะ
บากิไม่เจอ
โอ้โหแม่งล้อมาเลยว่ะ
แม่งเยอะอ่ะ เลิกเถอะ
ดูก่อน
เช็คดิเช็คเช็คหน่อยว่ามันเยอะไหมถ้ามันน้อยก็ดันออกไปเคลียร์ก็ได้
มาแล้ว
โอ้โหบอกให้เช็ค ให้เช็คไม่ได้บอกให้ดัน โอ้โหยัดเข้
โดนสะท้อนมายาไอสัตว์
ชูล่าในดงชูล่าในดง
โอเคเยอะแล้ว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 จริงๆเยอะแล้วจริงๆกลับ
ไม่ได้โปรแกรมกูทำงาน
ไม่ได้ แต่มาก
ไปหมดกิว
ที
มันมีแลนะ
คุณมากเบน
อย่าพลาดโดนโคเมตนะ
ต้องไฟจะกลับไม่รอด
ทำไมปั๊มไม่ขึ้นวะ
ตั้มตั้มตั้มปัดตับหวานหน่อยหลับ
ขอว่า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 หลอกแบบโหดๆอ่ะมาตรงระเบียงคนนึงเนี่ยแล้วแล้วโคมโคมเมดแบบชาร์จอ่ะ คนเดียวคนเดียว
โก้โก้มายืนโซนเถอะ ขอดูนายที่บอสมายืนโซนแล้วกัน ทุล่าจับ
ปุ่มนะอย่าเพิ่งออกระเบียง
แอดในดง
เสร็จแล้วโมเดลหลัก
ถอยยาวหนึ่งหนึ่งเลยถอยหนึ่งหนึ่งเลยโดนตาสิทธิ์
ตัวยังไม่ลงใช่ไหม โหเสียดายนะ
แหลกชิบหาย
เอาบุกมาหนึ่งหนึ่งบัฟหน่อย
บอสปิดห้องพี่บอส
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ปั๊บกดธงไม่ได้
แคบเสียไปแล้วแคบเสียไปแล้วนะ
แต่แล้วบอกกันหนึ่งหนึ่งนะ
แคบเสียไปแล้วอย่าฝืนกันหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวด้านออกมาไม่เสีย
การหนึ่งหนึ่งการหนึ่งหนึ่งการหนึ่งหนึ่งเสียมาแล้วพร้อมตาแดงปะไป
ขอแล่นใหม่หน่อยหน้าบันไดเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
ชีวิตคุมแรง
หนึ่งหนึ่งพายุปิดที่หนึ่งหนึ่งพายุปิดที่ตรงนั้นเจ๊งนะครับตรงนั้นเจ๊ง เลื่อนเลื่อนแลนออกมาหน่อยแล้วพายุลงที่บันได
กินแลนหน่อยกินแลนหน่อยมันน้อย
เออไล่ออกไปพ้นตามระเบียงเลยบากีเดินตามหน่อยบากีเดินตามหน่อยแหละสวย
แลนมันไม่สะดุ้งเลยว่ะ
โอเคโอเคหมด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 
ชูล่า
โอเคดัน
ชูล่าตาแดงในดงนะ
เอาแคบคืนฮะเอาแคบคืน
ค่อยดันนะ
ตอนนี้หน้าบ้านเราโดนปิดสองกิวสามกิว ซี เอฟ กลาง โอ เอฟ ขวา เอ็ม ดี ซ้าย
โอเค
กระโดดไปจับตรงบากิมาได้ป่ะแล้วพูดคำว่าจับแล้วอ่ะแบบโหดๆอ่ะ
เชื่อกูดิอย่าดันออกเถอะถ้าเราดันออกไปตายปุ๊บมันจะไหลทันทีนะ
แต่
กดธงไม่ได้
โซนกับโซน
เรายื้อทางแคบก็ได้นะ
เรากลับโซน
หน้าบ้านมันเข้าไม่ได้เลยสักตัวเดียวครับแม่งปิดปิดหมดเลย
หายละกลับไปกันกระเด็นหนึ่งทันไหม
ทันทันมาดิ อยู่เนี่ย
มา
กูมอบแล้วว่ะเสียชีวิต
อ้าว
ตอนตอนนี้เราการหนึ่งหนึ่งเราก็ไม่เสียหายนะ
คนมันมีแค่นี้วะ
มันแรง
กดธงยากครับกดธงยาก
กด
มันกดธงไม่ได้
เอาตัวแหลมหน่อย
เราก็
อันก็เติม
ไม่ดันจังหวะคนจะกดธงมาครบ
ชูล่าเอ็มดีชูล่าเอ็มดี
แลนแหว่งนี่หว่า
อย่าเพิ่งเดินกด damage ลงมาข้างหน้าหน้าทางขึ้นมันจะขึ้นเนี่ย damage ก่อนเลย
เป้เป้เข้าแลนหน่อย เอเนจีแลนอยู่ด้านด้านขวา วิหุ่นออฟพอส สัตว์เลยโดนหัวค้อน
กูตายด้วยเลย
อ้าวแล้วเป้ยิ้มไม่มีแลนเหรอ
คอแมนไอ้เหี้ยโดน นั่นไงกูว่าแล้วไม่รอด สองชุด
ทำไมแลนไม่
เฮ้ย
หน้าบ้าน
ง่ายไป
หน้าบ้านสองกิว เต็มเลย
เกตสามเสร็จพอดี
หินใหญ่ครับ
หินใหญ่เลยหินใหญ่เลย
ไปตรงเกตสามแล้วก็เดินขึ้นไปอ่ะมันจะมีตรงนั้นแหละ
สามแยก
ทะลักแล้วนะทะลักแล้วนะ
สามแยกสามแยกสามแยก
หุ่นระวังหุ่น
อ้าวไม่โดนระเบิด
เจเนลบแรงดี
ไปแลนมาแล้ว
ขยับแลนนี่ขยับแลนนี่
โอ้หน่อยเปียกแรงน่าจะหมดแล้วแหละ
แลนไม่มีโบอ่ะ
มันค้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีเจเนไม่เป็นไร
แรงของ
ลินจับบุรินหน่อย
มันไม่มีแลน
บุรินแล้ว
เอาเลย
ลินแล้วบุรินตายไปเดินสบายเดินสบาย
หน้าบ้านเราโดนปิดสองกิวนะ
ไหวไหวไหวเราดันออกไป
ป้อหน่อยปัดป้อหน่อย
พี่วิทย์ดูอยู่เนี่ยพี่วิทย์พูดหน่อยพี่วิทย์เหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอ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 ครับพี่ถอยมาครับใจเย็นครับ
โอเมนมันมั่งดิเออ โอเมนไปอีกนั่นแหละนั่นแหละอีกอีกมันไม่แลน มันไม่ตายเลยว่ะ
โผล่มาแล้ว
แต่บ้ามึงบอกเขาจะบอกบอกว่าอย่าเพิ่งดันออกให้มันดันเข้ามาตายดีกว่า
ชาโดเราไปไหนหมดวะ
อะไรนะไอพงอะไรนะ
บอกว่าอย่าเพิ่งดันออกให้รวมตัวได้ได้ก่อนรอมันดันมา
ซีเอฟอยู่นี่
พอคุมแลนแลนพอคุมแลน ชีวิตแลนพี่ ไอ้คนไปประชิดมันเลยอ่ะ
ไปมีรถเลย
เราไม่ส่งประชิดไปเข้าหามันแหละ
แลนแล้ว
เออไปแล้ว มาแล้วนะ
คิมออกมาให้หมด
ค้นมาหน่อยดิตัวกินแลนสบายเลย
มันมาอีกแล้วนะมันมาอีกแล้วนะ
อย่าเพิ่งออกดิอย่าเพิ่งออกดิรอมันมาท้าโซนเราก่อน มาเดินเดินตามแรงคิมมา แรงคิมมา ไปแหละยันยันสู้ตรงนี้แหละยันสู้ตรงนี้แหละ ยันสู้ไว้ยันสู้นี้แหละยันช่วยเพื่อนไว้เนี่ย ตั้มตั้มเดี๋ยวกดปูนะคิมจะเอาแลนออกคิมจะเอาแลนออกออกออกทีหนึ่งกดปูนะ ปูปูปูสวยสวยสวย เดี๋ยวคิมแลนต่ออีก
โอ้ยใครเขาเบ็ดอ่ะ
แลนมันดุ้งแล้วคอเมต
ระเบิด
อุ่นซีเอฟ หมดดงเลย
เย็ดแม่
ตัวกินแรงแม่งเยอะ
จับหุ่นแล้วต่อหน่อย
ตัวกินแรงแม่งเยอะ
แลนเราดีอยู่แลนเราดีอยู่
โอ้แหลกว่ะ โซ่โซ่
จับก่อน จับก่อนจับก่อนยื้อก่อนคนตายเยอะ
ไม่ขึ้นเลย
เป้ตายเป้ตาย
บีวิงบีวิง
ปิดแล้วปิดแล้ว
ดีแล้วครับสี่กิว
จับอยู่นะจับอยู่จับอยู่จับอยู่
อย่าออกล้ำตับหวานแค่นั้นแหละเราแค่ออกไปให้เห็นหน้ามันเฉยๆก็ใส่เลย
โอเค
มันขังฉันไว้อ่ะปัดหน่อย ขอคนแรง
ไปไปวิ่ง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  วิ่ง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 
อี เอ็กซ์ โดนเทแน่เลยญี่ปุ่นน่ะขวาบนลาเชลใช่ไหม
จะ ไปช่วยพันถ้าจะไปช่วยพันต้องดันปิดหน้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวดูให้ เฮ้ยดันได้นะมา
ดันปิดหน้าบ้านไปเลยครับเดี๋ยวผมซ่อมหินซ้ายเองขอคนนึงซ่อมหินขวา
เอ่อคิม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 บีวิงโอ้โห คิมคิมตีคิมบีวิงหน่อย